วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวบ้านสุดมินิมอลนะครับหนึ่งหลังซึ่งเป็นบ้านที่สวยถูกใจกับผมมากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับเริ่มต้นจากด้านหน้ามุกเล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นคลีบออกมาข้างหน้านะครับตกแต่งด้วยไม้ระแนงของ SCG นะครับทาสีเป็นสีเดียวกับสีเชิงชายด้านหน้าก็จะมีเป็น กระถางปลูกหรือวางต้นไม้ไว้นะครับตกแต่งหน้าห้องนอนนะครับด้านหน้าตรงนี้ครับจะเป็นช่องของบันไดขึ้นสู่ตัวบ้านนะครับอันนี้จะเป็นบันได3ขั้นแล้วก็เข้าประตู ด้านหน้านะครับ ช่องนี้นะครับจะแยกเป็นคลิปเป็นช่องเลยนะครับอันนี้จะเป็น ลานอเนกประสงค์ของครอบครัวนะครับก็จะตกแต่งด้วย กระจก วงกลมนะครับแบบมินิมอลนะครับแล้วก็จะมีจุดเสียบปลั๊กสำหรับ นั่งทานหมูกระทะหรือทำกิจกรรมภายในครอบครัวมีปลั๊กมีสวิตช์ไฟนะครับปิดเปิดตรงบริเวณเฉลียงนะครับ ด้านในก็จะเป็น ประตูเลื่อนสไลด์นะครับเป็น4ช่อง4บานนะครับ เข้ามาด้านในก็จะเห็นหลุมฝ้าแบบมาตรฐานของทางบริษัทแกรนด์บิทนะครับผนังนะครับก็จะมีติดบล็อกแอร์ไว้ให้สำหรับคุณลูกค้านะครับแล้วก็ ลูกค้าก็ซื้อเป็นหิ้งพระแบบมินิมอลให้เรามาติดตั้งให้ด้วยนะครับ บริเวณปลั๊กไฟของช่องทีวีนะครับก็จะเดินสายเคเบิลไว้ให้นะครับแล้วก็มีปลั๊ก สำหรับต่อทีวีนะครับพอเข้ามาห้องโถงก็จะทะลุมาที่ห้องครัวเลยก็จะเป็นเปิดโล่งเข้าห้องครัวตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ครัว ตรงนี้นะครับลูกค้าก็เพิ่มเติมเองนะครับซื้อมาให้เราติดตั้งให้นะครับเป็นบานซิงค์แล้วก็เป็นตู้เคาน์เตอร์ครัวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ซิงค์ซึ่งเรามีงบประมาณตามสเปคให้แล้วคุณลูกค้าก็ซื้อเพิ่มเติมมาเอง นะครับ ก็จะเป็น สุดพรีเมียมนะครับแล้วก็จะมี built-in ตู้สำหรับวางไมโครเวฟและก็ถ้วยจานอื่นๆเล็กน้อยนะครับอันนี้ เราก็ built-in ให้ลูกค้าด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประตู ออกหลังบ้านนะครับตรงนี้ที่ไม่มีกั้นอะไรเลยนะครับเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ย มีแผนว่าจะตั้ง โต๊ะบาร์ไว้ตรงนี้นะครับเป็นบาร์เล็กๆสำหรับ ครัวมินิมอลนะครับ ห้องนอนห้องแรกห้องนี้เนี่ยเฉพาะโซนที่เป็นห้องนอนความกว้างจะอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรนะครับจะมีห้องน้ำในตัว พื้นก็จะเป็นพื้นกระเบื้องแบบห้องโถงเช่นเดียวกันนะครับ ในบริเวณของช่องทางเดินเข้าห้องน้ำก็จะมีช่องแสงให้นะครับ ในห้องนี้นะครับเราก็จะมีการติดตั้งอ่างล้างหน้า มีชุด สุขภัณฑ์ มีสายชำระนะครับ มีฝักบัวอาบน้ำแล้วก็ติดตั้งบล็อก ไฟสำหรับลูกค้าที่จะมี plan ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ เรามาชมห้องนอน ห้องที่ 2 กันนะครับ ห้องที่ 2 ห้องนี้จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งที่มี ขนาดเล็กหน่อยนะครับ ขนาดของห้องจะเป็น3คูณ3เมตร หน้าต่างก็จะเป็นบานสไลด์ ด้านหลังจะเป็นบรรยากาศของทุ่งนา ในห้องหนึ่งห้องนะครับ เราก็จะติดตั้งปลั๊กไฟไว้ 2 จุดในห้องนะครับ แล้วก็มี ไฟซาลาเปาให้ 1 ดวง ส่วนบานประตูนะครับ ด้านหลังเราก็จะมีกันกระแทกให้ด้วยนะครับ ทุกห้องนะครับ ห้องต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาชมเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องนี้จะมีขนาด 1.5 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไป 2.5 เมตรนะครับ ก็จะมีการติดตั้งเป็น ตัวอ่างล้างหน้า นะครับ มีชุดสุขภัณฑ์ มีฝักบัวอาบน้ำ มี ราวแขวนผ้า นะครับ แล้วก็จะตกแต่งขอบเสาให้สวยงาม นะครับ มีการปูพื้นกระเบื้องเป็นลายไม้ซึ่งลูกค้าเลือกเองนะครับ แล้วก็จะเป็น ตัวผนังห้องน้ำนะครับ จะเป็นติดกระเบื้องให้ด้วยนะครับ จากพื้นจรดฝ้านะครับ มีติดตั้ง ช่องบล็อกไฟ กับบล็อกกราวสำหรับติดตั้ง ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ ห้องนี้จะมีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้นะครับ ก็จะทำต่างระดับมานิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูห้องนอนห้องที่ 3 นะครับ ห้องนอนห้องนี้จะมีขนาดใหญ่กว่า 2 ห้องเมื่อสักครู่นะครับ ความกว้างของห้องนะครับ 3 เมตร แล้วก็ลึกเข้าไป 4.5 เมตรนะครับ การตกแต่งช่องแสงช่องลมนะครับ ก็จะเป็น กระจกบานกระทุ้งด้านละ 2 บานนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งบล็อกแอร์เหมือนกันทุกห้องนะครับ แล้วก็ห้องนี้ พิเศษหน่อยจะมี ติดตั้งปลั๊กไฟไว้ 3 จุดนะครับ โดยรวมนะครับบ้านหลังนี้ก็ทำมาได้ลงตัวมากนะครับ ถือว่าสวยผมเองก็ยังชอบนะครับ ตกแต่งทั้งสีกระเบื้องสีผนัง ลูกค้าก็เลือกเองนะครับ ซึ่งเลือกสีได้ถูกใจ ผู้รับเหมามากนะครับ ก็วันนี้พาชมแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากได้บ้านแบบนี้ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ